สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่องยูทูบครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน 7 นาฬิกาทางช่องยูทูบครับผมวันนี้เป็นเลขกลุ่ม 2966 นะครับ 2966 ครูเอกตั้งชื่อไว้ว่า ค่อยๆทำดังใจค่อยๆทำดังใจจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันเลยนะครับ ก่อนอื่นพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้ก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่3คู่นะที่ไม่ซ้ำกันเลยก็จะมี26ไม่ใช่ดิ2992นะครับ6996แล้วก็66นะครับใครอยากชมรีวิวแบบเลขคู่นะกลับไปดูที่ช่องครูเอกพิมพ์ค้นหานะครับเวลาค้นหาเนี่ยแนะนำว่าพิมพ์แบบนี้นะครับ29วรรค92อย่างเงี้ย69วรรค96แล้วก็66อย่างเงี้ยนะครับ วรรคแล้วก็ไปหาในช่องมันจะเด้งขึ้นมาเลยตามเลขนั้นนะ ค่อยๆทำดั่งใจนะครับ หรือใครชมเลข3ตัวนะมีเหมือนกันนะครับทำไว้แล้วก็คือกลุ่มเลข2 9 6 6 9 2แล้วก็กลุ่ม6 6 9 9 6 6นะครับเลขคู่และเลข3ตัวทำแบบภาพรวมนะ แต่เลข3ตัวจะดีกว่าเลขคู่นิดนึงตรงที่ว่าเลข3ตัวจะทำแบบหน้ากลางท้ายแต่ว่าไม่ได้ฟิกตำแหน่งนะสลับไปมาได้อย่างเช่น6 6 9 9 6ก็ให้ความหมายคล้ายๆกันสามารถมองไปในทางคล้ายคลึงกันได้นะครับแต่ถ้าเป็นฟิก4ตัวต้องมา4ตัวนี้อ่ะมาเรามาลุย4ตัวกัน2966ครับ พอตั้งชื่อว่าค่อยๆทำดั่งใจแน่นอนว่าแนวคิดและการตัดสินใจลงมือทำของเขาอ่ะมันจะ เป็นในแนวของเขาที่เขาคิดว่าจะต้องทำยังไงก็ต้องเป็นแบบนั้น นะครับอ่ะมาดู4ตัวท้ายก่อนเลยแล้วกันนะครับคนลงท้ายเลข6ครับจุดเด่นของคนลงท้ายเลข6ก็คือสติปัญญาดีเปิดกว้างยอมรับทุกสิ่งนะครับนะแต่ว่าก็มีข้อแม้ที่ว่าสิ่งที่เขา อยากทำเนี่ยมันต้องเป็นสิ่งที่เขาชอบเท่านั้น ถ้าไม่ชอบไม่ทำ สมมติว่าคนหนึ่งอยากให้ทำเรื่องนู้นทำเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้นที่เขาไม่สนใจ เขาก็จะปฏิเสธแต่ไม่ได้เป็นการปฏิเสธแบบแข็งขืนนะประมาณว่ายังไม่สนใจตอนนี้เดี๋ยวไว้ถ้าเกิดคราวหน้าสนใจเดี๋ยวจะพิจารณานะอะไรเงี้ยเป็นคนที่ปฏิเสธประมาณนี้ จะไม่ได้แบบแข็งแบบเลข1เลข7ที่แบบไม่เอาไม่อย่ามาสนใจอย่ามายุ่งกับฉันไม่ใช่ก็คือเบาๆซอฟๆแต่ ในใจลึกๆคือไม่เอาอยู่แล้ว <laughs> นะครับเลข6ท้ายนะตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลข6เช่นเดียวกันนะครับสภาวะ ของแนวคิดก็คือเป็นคนง่ายๆสบายๆมองโลกในแง่ดีนะครับเป็นคนที่มีจินตนาการดีเพราะนั้น6 6ท้ายหมายถึงว่าถ้าเขาคิดอยากจะทำอะไรเขาจะจินตนาการมันขึ้นมาให้อยู่ในหัว วาดภาพมันขึ้นมาก่อน ว่าฉันต้องการแบบนี้ประมาณนี้ฉันจะต้องทำไงนะ ฉันก็คิดไว้ แล้วสุดท้ายแล้วเขาเป็นคนที่สำหรับผมมา66อ่ะเป็นคนที่เตะเข้าประตูตัวเองเก่งมาก ไม่ว่าคุณจะ ภายนอกคุณจะต้องทำอะไรยังไงก็ตามแต่สุดท้ายคำตอบมันต้องอยู่ที่ตัวคุณ คุณจะเป็นคนอยากจะได้ในสิ่งแรงปรารถนาในใจที่สุด ความคิดคนอื่นไม่สามารถทำอะไรคุณได้ นะครับ ต่อให้เขาหวังดีกับคุณแค่ไหนก็ตาม หรือเขาประสงค์ร้ายคุณแค่ไหนก็ตาม ถ้าคุณไม่เอาสักอย่างเนี่ย จะไอพายุเอาช้างมาลากไง ก็ไม่เปลี่ยน <laughs> แต่แค่ไม่เป็นคนแข็งแบบปฏิเสธแบบเต็มตรงตรงๆแบบไม่เอานู่นนี่นะ ผมว่า คน66เนี่ยรู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหาง ประมาณว่าอะไรก็ได้ให้มัน ได้สำเร็จตั้งใจไว้ก่อน เอาทางนั้นแหละ <laughs> นะครับ นี่คือโหก็ดีนะ จุดเด่นคือได้ทำตามประสงค์ตัวเองสุดๆ แล้วทีเด็ดก็คือวิธีการถ่ายทอดเป็นเลข9ด้วย ยังไงก็ได้ให้คนเข้าใจว่าฉันเป็นคนแบบเนี้ย ฉันต้องการสิ่งเนี้ย เพราะนั้นการที่เขาจะอธิบายสิ่งที่เขาอยากจะได้ให้คนอื่นฟัง มันเลยมีหลากหลายวิธีทำให้คนเข้าใจว่า ทำบางทีสมมุติว่า เราได้คุยกับเขาอธิบายกับเขาเงี้ยแล้วแบบว่า เขาอธิบายแล้วเขาต้องการแบบนี้ เรามานั่งฟัง คงจะเปลี่ยนใจคนคนนี้ยากมากๆ เพราะเขามีแรงปรารถนาแรงกล้าเหลือเกินที่อยากจะได้สิ่งนี้อยากจะทำสิ่งนี้อยากจะปฏิบัติสิ่งนี้จริงๆ เพราะนั้น เปลี่ยนแปลงยาก ถามว่าเป็นคนหัวแข็งไหมสำหรับผมเป็นหัวแข็งแบบ ไม่ต่อต้าน นึกภาพไหมหัวแข็งแบบไม่ต่อต้านคือยังไงก็คือ คนอื่นพูดมาเขารับฟังหมด แต่สุดท้ายแล้วเขาจะ เลือกสิ่งที่เขาชอบเท่านั้น จะไม่มีทางที่แบบเหมือนคนที่ต้องการให้เขาเป็นแบบนั้น 100% เขาจะไม่เป็นแบบนั้น 100% หรือถ้าแบบเสียไม่ได้จริงๆ อาจจะฝืนทำสิ่งที่ไม่ต้องการอยู่สักพักหนึ่ง ให้แบบแรงกดดันมันลดลงแล้วก็กลับมาทำสิ่งที่ตัวเองต้องการอย่างเดิม <laughs> นี่คือความเป็น966นะครับความเป็น96นะครับ ตำแหน่งต่อมาครับพื้นฐานการทำงานเป็นเลข2เขาเป็นคนที่ทำสิ่งต่างๆเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนนะครับทำได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น งานที่มันเกี่ยวกับคนหรือก็เป็นเกี่ยวกับ ตัวงานเองเขาเป็นคนที่ทำสิ่งนั้น ให้เกิดขึ้นได้อย่างเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนน้ำซึมบ่อทรายอ่ะ หรือน้ำหยดลงหินนะเขาเป็นคนประมาณนั้นนะ ไม่ได้เร่งไม่ได้รีบแต่เป้าหมายชัดเจนว่า สักวันน้ำหยดลงหินมันต้องก่อน <laughs> ประมาณนั้นนะเขาจะทำสิ่งที่ต้องการจนสุดท้ายแล้วเขาก็ได้ทำสิ่งที่เขาต้องการ อย่างเต็มที่เป็นคนที่ค่อนข้างจะอินดี้นะเพราะมันมีทั้ง29และ69เป็นหัวคิดที่ค่อนข้างจะแบบต้องตีความว่าเขาต้องการอะไรแต่ตัวเขาเองเนี่ยสามารถอธิบายให้คนอื่นฟังได้ว่าเขาต้องการอะไรประมาณไหน แต่ถ้าเกิดว่า ไม่รู้จักเขาเลยไปนั่งนึกว่าจะต้องคนคนนี้จะต้องประมาณไหน ยาก เพราะเขามีอะไรในหัวเยอะนะครับจินตนาการในภาพในหัว แต่แน่นอนว่าถ้ามองภาพรวมคือ เขาคนนี้ถ้าเกิดทำอะไรแล้วเขาจะทำตามสิ่งที่เขาต้องการเสมอ นะครับแล้วทำสิ่งนั้นอยู่เรื่อยๆนะ มันจึงเป็นที่มาที่ครูเอกตั้งชื่อว่า ค่อยๆทำดังใจนั่นแหละ เห็นแก่ตัวไหม <laughs> ถ้าเป็นคนไม่ดีก็เรียกว่าเห็นแก่ตัวก็ได้นะ <laughs> แต่ถ้าเป็นคนดีก็เรียกว่ามีแรงบันดาลใจในสิ่งที่จะทำให้ตัวเองไปประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองชอบดีนะโอเคนะครับนี่คือ4ตัวท้าย ส่วนบุคลิกภายนอกอันนี้เป็นสายเสน่ห์เลยนะเป็นคนที่ เข้าถึงคนง่ายเข้าอกเข้าใจคนดี นะเป็นคนที่แต่งตัวดีเป็นสายแฟชั่นสายแบบ ออร่าเกิดอะ หน้าตาต้องผ่องใสดูดีเสื้อผ้าต้องเป็นตามเทรนด์แฟชั่นอย่างดี ติดกระแสตลอดเพราะนั้นแรงดึงดูดดีมากสำหรับใครเห็นปุ๊บก็ต้องเห็นโอ้ย ผิวจ่างใสหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสดูผ่องใสแต่งตัวก็ดีด้วยยังไงก็ดึงดูดอยู่แล้วสไตล์แบบนี้ใครก็ชอบนะครับแต่งตัวดีตลอดสะอาดสะอ้านนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องบุคลิกภายนอก สำหรับพวกงานบริการงานที่ต้องโชว์แสดงสิ่งที่ตัวเองเป็นนะหรือว่าโชว์ร่างกายโชว์หน้าตาอะไรพวกเนี้ยเลขนี้ตอบโจทย์ นะครับเป็นสายเสน่ห์อีกกลุ่มหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของบุคลิกที่ดูดึงดูดนะ นี่คือด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ เลขต่อไปนะครับ ไม่ใช่เลขต่อไป <laughs> เรื่องต่อไปเรื่องเสริมเรื่องของการเงินหาเก่งครับหาเก่งมากๆเต็ม10ให้10เลยกลุ่มเนี้ยนะครับหาเก่งสุดๆ66 69แล้วแถมมี29อีกโอ้ยทั้งเงินที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้นะครับแต่ว่าจุดด้อยคืออาจจะไม่ถึงขนาดที่แบบว่าเป็นของ เลขของเงินก้อนใหญ่ๆลงทุนเยอะๆอะไรเงี้ยแต่คือถ้าเป็นแค่เงินจับต้องได้เนี่ยหาได้ตลอดอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นเต็ม10ให้10เลยสำหรับการเงินแต่แน่นอนไอ้พวกได้เยอะๆอย่างเงี้ย วิธีบริหารจัดการไม่ค่อยเก่งครับใช้เก่ง ติดฟุ่มเฟือยด้วยซ้ำ <laughs> นะครับกลุ่มเลขนี้ใช้เรื่อยๆหามาใช้ไปถ้าเกิดว่าเป็นใครที่เป็นสไตล์หามาใช้ไปกลุ่มนี้ใช่ หามาเพื่อได้ใช้ไง ไม่ชอบใช้ชีวิตแบบว่าไม่ได้ใช้ตังค์อะ ยังไงก็ต้องได้ใช้นะครับ ก็ถ้าใครเป็นสไตล์แบบหามาใช้ไปกลุ่มนี้ตอบโจทย์แต่ถ้าใครเป็นอยากจะได้สายที่แบบหามาแล้วบริหารจัดการดีๆไม่ค่อยได้ใช้ได้จ่ายออกได้กลุ่มนี้อาจจะไม่ตอบเท่าไหร่นะครับการเงินก็ประมาณนี้ สุดท้ายเรื่องของ ความรักเรื่องของความรักเนี่ยถ้าเป็นบุคลิกภายนอกดึงดูดครับแต่งตัวดีแบบนี้ใครๆก็ชอบทั้งนั้นนะวางตัวดีด้วยสายแฟชั่นเลยนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าจะมีจุดด้อยนิดนึงตรงที่เขาเป็นคนค่อนข้างอารมณ์แบบ อยากได้ต้องได้อะ <laughs> นึกออกไหม <laughs> อยากได้ต้องได้เป็นคนเอาแต่ใจหน่อยๆอ่ะเพราะนั้นถ้าใครเป็นแฟนที่เป็นเลขกลุ่มนี้นะ คุณต้องตามใจเขาหน่อยแล้วกันเผื่อให้เขาได้ ดังใจปรารถนาเขา ยอมทำตามเขาเถอะ <laughs> ถ้าไม่ทำตามก็จะงอนเหวี่ยงไปเรื่อยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะแต่ก็ไม่ได้เหวี่ยงแบบโกรธเกรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนเหวี่ยงแบบงอนอ่ะอยากได้อ่ะเหมือนเด็กอ่ะ <laughs> นะ อยากได้แบบนี้อยากได้แบบนี้ทำให้ฉันหน่อยอะไรเงี้ย ถ้าใครชอบแบบ อารมณ์แบบน่ารักน่ารักแบบนี้ก็อาจจะชอบก็ได้แต่บางคนแบบไม่โตเป็นผู้ใหญ่สักทีอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่นะ สไตล์พ่อแง่แม่งอนหน่อยๆนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้อ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับที่นำมาฝากกันน่าจะตอบโจทย์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีมีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ